วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 52 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล จัดการความทะยานอยากให้ดี คือโจทย์สำคัญของชีวิตคนเรา ความทะยานอยากเปรียบเสมือนแส้ที่คอยกระตุ้นให้คนเราวิ่งทะยานไปข้างหน้าได้ เดิมคิดว่าทะยานไปสู่ความผาสุก ท้ายที่สุดกลับพบว่าถลำสู่แดนมรณะ เราจึงต้องรับรู้ต่อความทะยานอยากให้ถูกต้อง ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ใส่ใจแต่อิ่มท้อง ไม่ใส่ใจเสียงสีสัมผัส ความทะยานอยากคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ แต่ส่วนมากเป็นสิ่งปรุงแต่งของการดำเนินชีวิต มนุษย์ถูกจัดรวมอยู่ในสี่ยิ่งใหญ่ ร่วมกับเต๋า ฟ้า และดิน แสดงว่ามนุษย์มีพลังอันแข็งแกร่ง หากใช้ในทางที่ถูกต้อง เต๋าที่ยิ่งใหญ่ย่อมแพร่หลายไปทั่วโลก ผลงานเป็นของทั่วหล้า หากใช้ในทางที่มิชอบ ย่อมปล่อยให้ความทะยานอยากเหิมเกริม จะเป็นภัยต่อโลก บนโลกนี้ไม่มีการครอบครองที่ไม่ต้องลงทุน สิ่งที่เราครอบครองก็กำลังครอบครองเรา ศักดิ์ศรีของชีวิต มาจากความเต็มเปี่ยมจากภายใน มิได้เติมเต็มด้วยความทะยานอยาก ข้อที่ 2 สงบนิ่งเป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้า ชีวิตต้องการความสงบนิ่ง เมื่อสงบนิ่งจึงจะรวบรวมพลังได้ การเติบโตที่ว่าคือสามารถปรับตนเองให้อยู่ในโหมดเงียบเสียงได้ คู่ต่อสู้ของคนเรามิได้อยู่ภายนอก แต่เป็นความทะยานอยากในจิตใจ เมื่อสงบนิ่ง ความจริงจึงจะปรากฏ บรรดาสิ่งที่เคยเอาเปรียบมาได้ อันที่จริงคือหนี้ที่ใช้ความประพฤติของตนไปค้ำประกันไว้ วิถีธรรมชาติมีความสมดุล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกกำหนดค่ามาตรฐานไว้แล้ว ข้อที่ 3 ลำพังผิดแผกแตกต่างจากผู้คน พึ่งพิงแต่มารดา ผู้หล่อเลี้ยงฟูมฟักสรรพสิ่ง มนุษย์คือบุตรของเต๋า เพียบพร้อมด้วยยีนเต๋า แต่เหตุใดจึงถลำสู่สภาพที่ยากลำบากเล่า เพราะถูกความทะยานอยากแอบเปลี่ยนรหัสที่ใช้สื่อสารกับเต๋าแล้วโดดเดี่ยวตนเองจากส่วนทั้งหมด มีเพียงรักษามารดา จึงจะรับพลังงานขั้นที่สูงกว่าของจักรวาลได้ เมื่อมนุษย์ควบคุมความทะยานอยากได้ จึงจะส่งพลังงานผ่านท่อได้สะดวก และรับการอำนวยพรจากฟ้าดินได้ ชั่วชีวิตคนเรานี้มิได้ต้องการอะไรมาก แต่ความอยากได้กลับมากเกินไป ดังนั้นจึงมีความทุกข์ ชีวิตคือการปฏิบัติภารกิจแห่งชีวิต ร่างกายมีไว้เพื่อแบกรับความรับผิดชอบ รักษาทั่วหล้าไว้ให้ดี รับใช้มหาชนอย่างสุดจิตสุดใจ จึงจะหวนคืนสู่อ้อมอกของเต๋าที่ยิ่งใหญ่ การจัดการความทะยานอยากให้ดี คือโจทย์สำคัญของชีวิตคนเรา อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1566